ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรงรายวิชา สังคมศึกษารหัสสคหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา เรื่องการใช้ข้อมูลภูมิศาสตร์กายภาพชุมชน ท้องถิ่นเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต การใช้แผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ การเรียนรู้ความหมาย องค์ประกอบและชนิดของแผนที่ทำให้สามารถใช้แผนที่ชนิดต่างๆได้อย่างเหมาะสมเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดทำแผนที่ในการสำรวจข้อมูลท้องถิ่นได้ แผนที่คือสิ่งที่แสดงลักษณะของพื้นที่บนผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยแสดงลงบนแผ่นแบบราบมีการย่อให้เล็กลงตามต้องการ อาศัยสัญลักษณ์และเครื่องหมายที่กำหนดขึ้นแสดงลักษณะของสิ่งต่างๆบนโลก แผนที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าทะเล มหาสมุทรทวีปและประเทศต่างๆตั้งอยู่บริเวณใดบนพื้นโลก แต่การที่เราต้องการจะได้ประโยชน์อย่างแท้จริงจากการใช้แผนที่เท่านั้น เราจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแผนที่เสียก่อน เช่น ต้องอ่านแผนที่เป็นและรู้จักเลือกชนิดของแผนที่ตามโอกาสที่จะใช้จึงจะสามารถใช้แผนที่ได้อย่างถูกต้อง ความสำคัญของแผนที่ แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งของมนุษย์สร้างขึ้นเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ เช่น ใช้ค้นหาสถานที่เส้นทางคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวแหล่งเกษตรกรรมและกิจกรรมทหารเป็นต้น ผู้ใช้แผนที่จะทราบข้อมูลบนพื้นที่จริงอย่างถูกต้องชัดเจนและประหยัดเวลา ชนิดของแผนที่ หนึ่ง แผนที่ทางกายภาพคือแผนที่แสดงถึงลักษณะทั่วไปได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง แผนที่ภูมิประเทศ หนึ่งจุดสอง แผนที่ภูมิอากาศ หนึ่งจุดสาม แผนที่รัฐกิจ หนึ่งจุดสี่ แผนที่เศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้า แผนที่ประวัติศาสตร์ ชนิดของแผนที่ สอง แผนที่เฉพาะเรื่อง เป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลตามความต้องการของผู้ศึกษา เช่นแผนที่สร้างทางรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน แผนที่ทางหลวง แผนที่ทหาร แผนที่การเดินเรือ แผนที่ป่าไม้ แผนที่ที่ดินเป็นต้น องค์ประกอบของแผนที่คือส่วนต่างๆในแผนที่ที่ทำให้เข้าใจในการอ่านแผนที่ได้ถูกต้องมากขึ้น ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญ ดังนี้ สองจุดหนึ่ง เส้นรุ้งเส้นแวงเส้นที่ผ่านขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ เรียกว่าเส้นแวง และเส้นที่ผ่านแนวตะวันตกไปยังตะวันออก เรียกว่าเส้นรุ้งเส้นรุ้งที่ยาวที่สุดเรียกว่าเส้นศูนย์สูตร ทั้งเส้นรุ้งและเส้นแวงเป็นเส้นสมมุติ สองจุดสอง มาตราส่วนคำพูด สองจุดสาม มาตราส่วนบรรทัด สัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในแผนที่ เครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่างๆบนผิวโลกซึ่งมีรูปร่างคล้ายของจริงและนิยมใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสากล ดังนี้ เครื่องมือวัดระยะในการทำแผนผังและพื้นที่อย่างง่ายๆ การสร้างแผนผังแผนที่จะต้องย่อส่วนจากพื้นที่จริงลงแผ่นแบนราบ เครื่องวัดระยะจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เครื่องวัดที่นิยมนำมาใช้ได้แก่ หนึ่ง การนับก้าว เน้นการวัดระยะที่ใช้เครื่องมือง่ายๆที่ทุกคนมีอยู่ ก่อนการเดินต้องทำระยะให้ผู้วัดหาค่าความยาวมาตรฐานของระยะหนึ่งก้าวของตนเองก่อน ถ้าต้องการวัดระยะให้เดินนับก้าวได้จำนวนก้าวแล้วนำมาคูณกับก้าวมาตรฐานของตน ก็จะได้ระยะจริงโดยประมาณ สอง โซ่เป็นเครื่องมือที่เป็นโลหะเป็นข้อข้อมีหลายชนิดแต่ละชนิดมีความยาวข้อแตกต่างกันมีทั้งระบบอังกฤษและระบบเมตริก สาม เทปเป็นเครื่องมือวัดที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันเพราะใช้ง่าย สะดวก น้ำหนักเบากระทัดรัดพกพาได้สะดวกมีหลายขนาด เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจท้องถิ่นเชิงภูมิศาสตร์ การศึกษาเรื่องใดๆก็ตาม ผู้เรียนจะต้องมีเครื่องมือในการศึกษา ซึ่งอาจมีอยู่แล้วหรือผู้เรียนอาจต้องสร้างขึ้นเองแล้วแต่กรณี และต้องเหมาะสมกับเรื่องที่จะศึกษา สำหรับเครื่องมือในการศึกษาจำแนกได้สองชนิดคือ หนึ่ง เครื่องมือสำรวจข้อมูลท้องถิ่นเชิงภูมิศาสตร์เศรษฐกิจและสังคม ได้แก่แบบสังเกตการแบบสัมภาษณ์แบบสอบถามแผนที่ภาพถ่ายทางดาวเทียมเป็นต้น สอง เครื่องมือสำรวจท้องถิ่นเชิงภูมิศาสตร์กายภาพ แบ่งได้ดังนี้ สองจุดหนึ่ง เครื่องมือศึกษาลักษณะภูมิประเทศ เช่นเข็มทิศเทปวัดระยะแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ สองจุดสอง เครื่องมือศึกษาร่วมกับแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ เช่น เครื่องมือวัดพื้นที่ เครื่องมือวัดระยะ เครื่องมือวัดมุมกล้องสามมิติเป็นต้น สองจุดสาม เครื่องมือสำหรับแผนที่และแผนผัง ได้แก่เข็มทิศโซ่เทปการบันทึก สองจุดสี่ เครื่องมือสำหรับศึกษาภูมิศาสตร์ ได้แก่เทอร์โมมิเตอร์ชนิดต่างๆ เครื่องมือวัดลม เครื่องมือวัดปริมาณน้ำฝน เครื่องมือวัดความชื้น เครื่องมือวัดความดันอากาศ สรุปเนื้อหาบทเรียน แผนที่เป็นเครื่องมือสำคัญทางภูมิศาสตร์ แสดงลักษณะพื้นที่ทั้งธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ช่วยให้รู้ตำแหน่งและลักษณะของสถานที่ต่างๆ ใช้ประโยชน์ในการเดินทาง การเกษตร การท่องเที่ยวและการวางแผนพัฒนาชุมชนแผนที่มีหลายชนิด เช่นแผนที่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศและแผนที่เฉพาะเรื่อง การอ่านแผนที่ต้องรู้จักองค์ประกอบ เช่นเส้นรุ้ง เส้นแวง มาตราส่วนและสัญลักษณ์ต่างๆ การสำรวจข้อมูลท้องถิ่นต้องใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เช่นเข็มทิศ เทปวัดระยะ แบบสอบถามและภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อให้เข้าใจลักษณะพื้นที่และนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียน โดยสแกนที่ คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบทดสอบ เรียนทุกที่รู้ทุกเวลาแล้วพบกันในบทเรียนถัดไปสวัสดีค่ะ